น้องคลื่นโพนทรายน้ำนะครับ ของอำเภอโพนทรายน้ำแล้วก็คลื่นของอำเภอรัตนบุรีน้ำนะครับ เข้าสิไปทั้งสามคลื่นน้ำกันเลยนะครับหากมีการมีงานทางหนองจานรัตนารามทางอำเภอรัตนบุรีนะครับสายบุญมื้อนี้ก็จะได้ไปคือเก่านะครับไปซอยเพิ่นพระครู มื้อนี้เขากับมาซอยพระอาจารย์วิชัยนะครับ จันทโรนะครับ ซึ่งเป็น เจ้าของสำนักอยู่หม้องนี้นะครับ เป็นผู้รักษา พระอารามแห่งนี้นะครับ ขณะนี้พระคุณเจ้านะครับพระเถรานุเถระเพิ่นก็ได้ทยอยมาขอถวายการต้อนรับนะครับท่านพระครูประทีปท่านพระครูวิจิตร ประทุมรัตน์นะครับเจ้าคณะตำบลน้ำค่ำเขต2ตำบลน้ำค่ำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วหลวงปู่พระครู วิรัตนะครับเพิ่นก็มาฮอดแล้วคือกันนะครับ ทาง ตำบลหัวหินลาดนะครับ ซึ่งมีหลายๆหลวงปู่อยู่ที่ผู้ขาบ่ฮู้ก็ขอกราบขออภัยเด้อครับหน่อย เพราะว่าบ่ท่านมีข้อมูลพระอาจารย์บ่ท่านเอาข้อมูลมาให้ว่า มีหลวงปู่พระครูใดแน่นะครับ พ่อได้ฮู้ก็มีพระครูท่านหนึ่งนะครับอยู่ทางพูนนะครับ บ้าน ตังหมองนะครับทางบ้านยังเซอร์เพิ่นนะครับเพิ่นมาบ่ทันฮอดนะครับ อาจารย์เขียนชื่อพระครูมาให้แน่เด้อสิได้ว่าให้เพิ่น ซื้ออีหลีเพิ่นนั่นล่ะเอาซื้อเอาบุญเลย ผมสิพ่อหูจักแน่ก็คือพระครูวิจิตรปทุมรัตน์นะครับ
บ่เตรียมจักมือ
หลวงปู่วิรัตนะครับ